สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ ประจำวันพุธ 31 กรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับมีฟุตบอลโอลิมปิกฝั่งหญิง แล้วก็มี ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นรอบ คัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 2 นะครับ ก็ผมจะจัดมาให้รายการละ1คู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยละกันนะครับ ไปดูกันที่ โอลิมปิกก่อนละกันนะครับ ไปดูเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับ วันนี้จะเจอกับ ทาง นิวซีแลนด์นะครับผม ฝรั่งเศสตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะครับ มี 3 แต้มเท่ากับโคลอมเบีย แต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองกว่า 1 ลูกด้วยกันนะครับ จริงๆ ฝรั่งเศสอาการอาจจะหนักกว่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแคนาดาเป็นจ่าฝูงนะครับ เพราะเป็นทีมที่ชนะได้ 2 เกมรวดเลย แต่ว่า แคนาดาเนี่ยโดนตัด 6 คะแนนนะครับ จากการที่ ลูกละเมิดครับ ใช้โดรนไปส่อง ทางฝั่งทีมคู่แข่งนะครับ ผมก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ย ฝรั่งเศสมีโอกาสได้ไปต่อ ถ้าเกิดวันนี้ชนะได้นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ โคลอมเบียกับแคนาดาเนี่ยต้องมาตัดแต้มกันเองนะถือว่าเป็นถือว่าเข้าทางเลยเพราะว่าฝรั่งเศสเจอทีมที่ อ่อนที่สุดในกลุ่มก็คือนิวซีแลนด์นะครับที่แพ้มา2เกมรวดแล้วก็โดนยิงไปถึง4ประตูนะครับผม วันนี้ผมมองว่า ด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าภาพนะครับผมคิดว่า ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่านิวซีแลนด์น่าจะต้านทาน ฝรั่งเศสลำบากอยู่นะทั้งเรื่องของขุมกำลังนักเตะเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของดีกรีต่างๆนะครับเพราะเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ลุ้นแค่อย่างเดียวครับว่าฝรั่งเศสวันนี้จะชนะได้ขาดหรือเปล่ากับกำแพงที่2ชั้นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าต้องเชียร์ก็น่าเชียร์ที่ฝรั่งเศสนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นรอบคัดเลือกนะครับผมหยิบมาเนี่ยจะเป็น ลีกาสเจอกับทางโบโดกิมนะครับ ลีกาสมาจากลัตเวียนะครับเกมแรกที่เจอกันมาเนี่ยเป็น โบโดกิมที่กดมา 4-0 แล้วก็ต้องบอกว่าสกอร์เนี่ยมันขาดลอยมากๆแล้วนะครับผมก็เกมนี้เนี่ยโอเคแหละโบโดกิมไปเยือนด้วยความที่โอเคแหละเหนือกว่าทุกด้านนะครับทั้งเรื่องของผลงาน ชื่อชั้นประสบการณ์และศักยภาพทีมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าด้วยความที่โบโดกิมเนี่ยเขาสกอร์ขาดไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเล่นแบบเน้นผลนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะให้โอกาสพวกสำรองลงเล่นให้ดาวรุ่งลงเล่นเพื่อเก็บแรงตัวหลักๆเอาไว้เล่นในเกมลีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในลีกก็น่าสนใจเพราะว่าโบโดกิมเป็นจ่าฝูง นะครับก็น่าจะทำแต้มเพื่อฉีกหนีคู่แข่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับโบโดกิมอาจจะเหนือกว่าจริงมีโอกาสย้ำแค้นได้แต่ว่า อาจจะไม่ขาดไม่เกินเลทที่เปิดมา1ชั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้อย่างน่าเลือกรองที่ ลีกาสมากกว่านะครับ สรุป 2 คู่ในวันนี้นะครับ ที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมีในส่วนของ โบ ขอเป็นปิลิกาสนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น ฝรั่งเศสในโอลิมปิกหญิงนะครับผมนี่เป็น 2 คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ